ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายบรินทร์ครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง หยุดความล้มเหลวแบบง่ายๆคือคนส่วนใหญ่เนี่ย ผมให้เลย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเริ่มทำอะไรสักอย่างนะ สิ่งแรกที่ที่ต้องเจอก็คือความผิดหวังและความล้มเหลว ก็คือไม่ได้ดังใจ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มันก็แหงอยู่แล้ว คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ขนาดเราทำเองเขาเรียกว่าคิดเองเออเอง บางทีมันยังไม่ได้ดังใจเลย ยิ่งเราทำงานร่วมกับคนอื่นมากมาย อาจจะสามคนห้าคนสิบคนบางทีเป็นร้อยคน จะให้ได้ดังใจเราอย่างอย่างที่เราต้องการเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ คือหลายๆอย่างมันต้องมีองค์ประกอบ การดำเนินชีวิตนี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเออเราอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่แล้วเราจะได้แล้วเราจะสั่งได้อย่างนี้มันไม่ได้ ไม่เหมือนกด เอ ที เอ็ม วงเล็บต้องมีเงินนะ ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีนะถึงจะได้ ลองกด เอ ที เอ็ม ไม่มีเงินอยู่ในบัญชีมันจะได้ไหมมันก็ไม่ได้ นี่แหละคือการดำเนินชีวิตในบางทีบางคนเนี่ยมันคิด คิดเข้าข้างตัวเองมากจนเกินไป ไม่ได้คิดเขาเรียก มวลรวมองค์ประกอบสิ่งแวดล้อมสิ่งใกล้ชิดสิ่งใกล้ตัว คือไม่ได้คิดรอบด้านไงไปคิดแต่ตัวเราเป็นหลัก ในที่สุดเราถึง มีปัญหาก็คือล้มเหลวในการทำงานหรือในการทำธุรกิจ ฉะนั้นเราต้องพยายามนึกแล้วก็คิด ทำให้มันสอดคล้องกัน บางคนคิดไปไกลมากโอ้โหไกลแบบสุดกูเลย กูไม่กลับ ไปจินตนาการไว้เยอะไปฝันหวานไว้เยอะ ชีวิตเราไม่ใช่เรื่องของการฝันหวานนะ เราต้องยอมรับเอ่อยอมรับการที่เราอยู่ในโลกของความเป็นจริง คือความเป็นจริงก็คือปัจจุบัน สิ่งที่เราสัมผัสเนี่ยเขาเรียกว่าความเป็นจริง สิ่งที่เรายังไม่ได้สัมผัส มันไม่ใช่ความเป็นจริงมันเป็นการคิดแล้วก็ฝันหวานเพ้อฝัน มนุษย์เนี่ยนะสิ่งสำคัญที่สุดคือการยอมรับความเป็นจริง ยอมรับในความเป็นตัวตนของเรา ยอมรับในความเป็นปัจจุบัน แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วค่อยๆฝันหวานต่อไปได้ ผมไม่ได้บอกว่าเอ้ยเรายอมรับความเป็นปัจจุบันแล้วไม่ฝันหวานต่อไปเลยมันก็ไม่ได้นะแต่ปัจจุบันต้องคงอยู่ ถ้าเราต้องการหาอนาคต ต้องการใฝ่ รู้ใฝ่รวย ถ้าปัจจุบันไม่อยู่เราจะใฝ่รวยใฝ่รู้ไปข้างหน้าเป็นไปไม่ได้เลย ใช่ไหมคือเรายอมทิ้งบางทิ้งคือเรียกยอมสูญยอมทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ยอมทิ้งเสาหลัก แล้วเราจะไปหาเสาใหม่ได้ยังไงเนี่ยคือปัญหาคนส่วนใหญ่นะที่ล้มเหลวในชีวิต คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ คือเรียกว่ารู้อีกช่างคิดไงคิดมากจนเกินตัว คิดมากเกินไปถามว่าดีไหมไม่ดีเลยใช่ไหม เอาตามสมควร เวลาคิดและทำตามสมควร อย่างนี้โอเคชีวิตอยู่รอดยิ่งภาวะแบบนี้ด้วยนะ ต้องยอมรับความจริงนะ ภาวะตึงเครียด รอบทิศทางเลยใครจะไปพูดอะไรก็แล้วแต่นะหลอกตัวเองทั้งสิ้นนะ หลอกตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจธุรกิจเล็กหรือใหญ่ทุกวันนี้ภาวะตึงเครียดทั้งหมด ไม่มีใครโอ้โหแบบเดินยิ้มแป้นแหละไม่มีอะใช่ไหมใครเดินเกมพลาดในการดำเนินชีวิตตอนนี้พลาดยาวเลย กว่าจะตั้งลำได้กว่าจะตั้งหลักได้คราวนี้นะน้ำลายเหนียว เพราะมันเป็นไปทั้งระบบ ทุกวันนี้นะการดำเนินชีวิตแค่ประคองตัวตัวเองอยู่ไม่ให้กระทบกระเทือนเนี่ยถือว่าบุญโขเลยนะ ถือว่าบุญสุดๆแล้วช่วงทุกวันนี้ คือถ้าเกิดเราไม่สามารถไม่พยายามประคองตัวเองให้อยู่ในฐานสภาวะที่อันเหมาะสมได้นะ เรากำลังคิดพลาด เพราะการบริหารธุรกิจหรือการทำธุรกิจเนี่ย โดยเฉพาะบริษัท ผมยกให้เลยทุกบริษัทไม่มียกเว้นเลยแม้แต่บริษัทเดียวนะอยู่ในภาวะที่ต้องพยายาม บริหารจัดการตัวเองให้อยู่อันเหมาะอันควรเขาเรียกว่าให้สูญเสียน้อยที่สุด เพราะคุณอยากจะได้นู่นอยากจะได้แต่บรรยากาศมันไม่ให้ไงได้แต่พูดได้แต่จินตนาการนะมันได้นะ แต่ภาพรวมภาพสิ่งแวดล้อมโดยรวมมันไม่ได้ไงมันไม่เป็นใจมันไม่ให้แล้วคุณจะไปฝันหวานได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้ยิ่งบรรยากาศการเมืองนี้คือตัวแปรสำคัญที่สุด ที่จะทำให้เรายุบหนอพองหนอ เนี่ยต้องระวังให้ดีๆในการดำเนินชีวิตเนี่ยเพราะถ้าเกิดเรา ไม่เขาเรียกว่าไม่ประเมินสถานการณ์รอบข้างนะ เราก็จะเผชิญปัญหาไปข้างหน้าหนักเข้าไปอีกนะ ไม่ใช่คือคำว่าปัญหาเนี่ยไม่มีคำว่าเบาบางแหละ จะหนักไปข้างหน้าเรื่อยๆเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจโลก ไอ้นั่นก็โอ้โหแบบเครียดทั้งโลกอยู่แล้ว ยิ่งยิ่งในเมืองไทยไม่ต้องถามเลยคราวนี้ ตึงเครียด รอบทิศทางด้วย ฉะนั้นเราไม่ต้องพยายามเออชั่งน้ำหนักประเมินตัวเองประเมินหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราจะได้รู้ว่าเออในยุคนี้สมัยนี้โลกมันพัฒนาการแล้วก็เปลี่ยนแปลงการชิงดีชิงเด่นการแข่งขันมันเป็นอย่างไรเราต้องพยายามมองให้มันละเอียดรอบคอบรัดกุม คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรา คนนี่ทำไมถึงล้มเหลวซ้ำซาก เนื่องจากเราไปคิดฟุ้งซ่าน คิดมากเกินเหตุ ปัญหาคนส่วนใหญ่นะไม่ได้เกิดจากปัญหาหรอก ปัญหาอาจจะมีทุกคนนั่นแหละ แต่ที่ปัญหาใหญ่ยิ่งเกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากการจินตนาการฟุ้งซ่าน ฟุ้งเกินเหตุอ่ะบางทีเรื่องมีอยู่นิดเดียวนะฟุ้งเกินเหตุ เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้าจะมาเติมให้ลึกกว่านี้อีกไอ้คำว่าฟุ้งเกินเหตุฟุ้งไงแล้วจะทำให้มันฟุ้งจะทำยังไงเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมการกายไพลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่ผมค้างไว้เกี่ยวเรื่องการฟุ้งซ่านฟุ้งเกินกว่าเหตุ นี่คือปัญหาใหญ่ ที่คนในสังคมนี้ กำลังไร้ทิศทางไร้สติ คนที่ดำเนินชีวิตแบบไร้สติไร้ทิศทาง มีโอกาสที่เดินไปหาปัญหา ปกติปัญหามีอยู่แล้วนะเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยปัญหามันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเขาเรียกจิตไม่นิ่งไม่สงบเท่าอพอสมควร เราก็จะฟุ้งซ่านเมื่อฟุ้งซ่านแล้วไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดี ไอ้นู่นน่ะดี ไอ้สิ่งที่มันบอกว่าดีคืออะไรรู้ไหม สิ่งที่เรายังไม่เดินเข้าไปหามัน นี่เราจะบอกว่ามันดี นี่เขาเรียกว่าจินตนาการ ทั้งสิ่งที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้เราบอกว่ามันไม่ดี แต่บอกว่าไอ้สิ่งที่เรายังไม่มีบอกว่าดีกว่า จะบ้าหรือเปล่า คิดผิดคิดใหม่ได้นะ คนในสังคมนี่ชอบจินตนาการเนี่ย ผมบอกแล้วไงการดำเนินชีวิตเนี่ยจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่พยายามประคับประคองให้มันอยู่ในส่วนเหมาะสม อย่าไปจินตนาการว่าไอ้ที่เราไม่มีเนี่ยบอกว่ามันดี ผมคนหนึ่งเนี่ยผมไม่เอาเลย สิ่งที่ยังไม่ได้ผมจะบอกว่าไม่ดี ผมจะบอกว่าสิ่งที่มันดีก็คือผมที่มีอยู่ที่มันได้นี่แหละของดีถึงจะได้น้อยหน่อยแต่มันดีไง แต่บอกว่าสิ่งที่มันอยู่ไกลๆบอกว่าจะได้แต่ยังไม่ได้เริ่มจะบอกว่าดีผมไม่คนหนึ่งนะปฏิเสธเรื่องแบบนี้ งั้นเราเดินเกมพลาดเราก็พลาดไงพวกการโดยเฉพาะนักธุรกิจเดี๋ยวนี้นะ จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวเขาพยายามที่เขาเรียกว่าระมัดระวังตัวเองมาก เดินพลาดพลาดเลยอย่างที่บอกตั้งแต่เทปแรกเออเบรกแรกเนี่ยใช่ไหม พลาดแล้วพลาดเลย เอาคืนไม่ได้ด้วย นี่คือปัญหาฉะนั้นเราจะพยายามจะทำยังไงอ่ะองค์ประกอบของความสำเร็จในภาวะแบบนี้ หนึ่งประคองตัวเองให้ได้ สองพยายาม ช่วงนี้นะการแข่งขันมันเยอะ ถ้าเราไม่เติมภูมิปัญญาเขาเรียกว่าความรู้ความสามารถ รอบทิศทางเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้ความสามารถแค่จุดจุดหนึ่งหรือสองสามจุดไม่ได้ ถ้าเกิดเราทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะมันต้องมีความรู้รอบทิศทาง ไม่ใช่รู้แบบฉาบฉวยนะ รู้ลึกแล้วก็นำไปปฏิบัติได้ด้วย ไอ้แบบนี้มีโอกาสประคองตัวเองอยู่รอดปลอดภัย กับสภาวะวิกฤต ยาวด้วยไม่ใช่วิกฤตสั้นนะวิกฤตยาว น่าห่วงเดี๋ยวนี้น่าห่วงหลายหลายอย่างเลยน่าห่วงทุกทุกรูปแบบ เพราะคนในสังคมเดี๋ยวนี้นะ เต็มไปด้วยความตึงเครียด การชิงดีชิงเด่น ระวังเราจะตกเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อของเดี๋ยวนี้คนใช้ปากมากกว่าทำอ่ะ คือพูดมากกว่าทำเพราะพูดเยอะ ถ้าเกิดเราเป็นคนจิตอ่อน เป็นคนใจอ่อนอีกเคลิ้มตามไม่ง่ายนะ ถูกครอบงำไง ถูกคนอื่นที่มีคำพูดโอ้โหครอบงำทำให้เราจิตอ่อนทำให้เราเคลิ้มตาม พอเคลิ้มตามแล้วเสร็จเลยนะคราวนี้นะ คิดเราต้องตั้งตั้งสติให้ จงเป็นตัวของตัวเราให้ดีที่สุด มันถึงจะออกจากปัญหาหรือจะแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าได้แต่ถ้าเกิดเราโอ้โหเคลิ้มไปเคลิ้มมา ยิ่งยิ่งตอนนี้นะการเมืองเนี่ย การเมืองเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่สุดเลยไอ้กลุ่มนู้นพูด ทั้งที่บางทีพูดเรื่องผิด แต่ทำให้เราเชื่อว่ามันถูกได้อะ เพราะอะไรรู้ป่ะ จิตเรามันอ่อน ถูกครอบงำด้วยข้อมูลผิดผิดไอ้ข้อมูลผิดคนพูดมันก็พูดเก่งเหลือเกินนะ โอ้โหตะล่อมพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้พูดเช้าพูดเย็นวนไปวนมาจนคนเชื่อ ในที่สุดคนที่เชื่อคืออะไรรู้ไหม ไปสร้างปัญหาให้กับตัวเอง การการงานก็ไม่อยากจะทำแล้วเพราะไปเชื่อในสิ่งที่จอมปลอมลวงโลกไงที่พวกเขาได้ประดิษฐ์คำพูดออกมากล่อมเราทุกวัน จนเราเคลิ้มตาม เพราะในที่สุดนะ แล้วเราได้อะไร งานก็เสียไม่มีสมาธิในการทำงานเพราะจิตจิตหมกมุ่นอยู่กับสิ่งแวดล้อม ที่ถูกกล่อมประสาทอยู่ทุกวันทุกวันนะจนทำให้เราเคลิ้มตาม เนี่ยปัญหา พอสถานการณ์เงียบสงบ เราแล้วเราอะได้อะไรอะ ได้ความว่างเปล่าไม่ได้อะไรกับเขาเลยไอ้พวกนั้นมันเสวยสุขพวกผู้นำมันนะมันเสวยสุขกันหมด เราไอ้พวกไอ้พวกหางเครื่องนะไม่ได้เลยเลยใช่ไหมแถมยังว่างงานอีก ตำแหน่งก็ไม่ขึ้น เงินเดือนก็ไม่ขึ้นเพราะช่วงช่วงที่เราเคลิ้มกับบรรยากาศของการปลุกระดม เราคิดว่าเราจะได้มั่งเรากลับไปได้กลับสูญเสียการงานเราก็ drop ลงไปเห็นไหม นี่เราเขาเรียกว่าไม่ยอมรับความเป็นจริงที่เราเป็นอยู่เราไม่ได้บัญชาตัวเองด้วยตัวเราเองไง ถูกเพื่อน ถูกคนรอบข้างมาบัญชาเรา เราเราก็เลยตัดสินใจผิดพลาดไปร่วมกับเขา ในที่สุดงานการก็เสีย